สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อทองล่าเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยวัยรุ่นค่ะ เด็กน้อยวัยรุ่นมาขอเงินนำเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ย้านค่ะ เพิ่นก็มีอยู่เงิน แต่ว่าเพิ่นก็ตั๋วเพิ่นย้านเด็กน้อยค่ะ ว่าย้านเขามาฆ่ามาตีซี้นะค่ะ มีแต่วัยรุ่น เรื่องราวความฝันของพ่อทองล่าเพิ่นจะให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใด ก็ไปติดตามเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับพ่อทองล่าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ทองล่าค่ะ
เออสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกคน
มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่ทองล่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่นสิเป็นไปจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังค่ะ ว่าเพิ่นฝันจั่งใด ฝันจั่งใดน้อค่ะ เว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ค่ะ
จะฝันอยู่เมื่อคืนนี่มันฝันบ่ยาวดอกฝันสั้นๆฝันว่าได้ไปเที่ยวทางไหนดอกก็จำบ่ได้คือกันขี่รถไปไปเซาห่มอยู่ห่มไม้ก็ว่าเด็กน้อยวัยรุ่นมันก็มีมันจะใช้แล้วขี่รถมอไซค์มาเปิดปาดเปิดปาดมาเนาะมันมาขอเงินก็ว่าบ่มีเงินเติมน้ำมันน้ำมันรถมันเบิดมานี่ก็พ่อใหญ่ก็มีหลายอยู่แนวเงินก็คิดย้านมันแหน่มันเป็นวัยรุ่นเนาะ
ค่ะ
คิดย้านมันสิให้คันบ่ให้มันก็ย้านมันตีย้านมันฆ่าอ่อนนะ
ค่ะ
มันขออันมาให้จัก200-300ในเงินพ่อใหญ่น้ำมันเบิดมันว่าน้ำมันรถเบิดสิให้หรือบ่ให้มันดีเนาะคันบ่ให้ก็ย้านมันตีกันก็เลยจกให้มัน60บาท 60บาทมันบ่พอดอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่ให้60บาทมันบ่พอค่าน้ำมันค่าเหล้าดอกมันว่าพ่อใหญ่ก็สิไปทางหน้าอยู่เด้บัดพอดีเพิ่นเอามาสิให้ใหม่บาดเมื่อกี้หาให้ใหม่หาไปหามาบ่มีมีเดี๋ยวแบ่งกันเนาะเฮาผู้ใดข้อยก็สิไปทางหน้าคือกันเจ้าก็สิไปทางหน้าข้อยให้เจ้า40บาท60บาทก็จะเอาคืน ก็เลยบอกมันว่าจั่งซี้นะ
อืม
มันก็เอาอยู่เดะล่ะว่า
โอ้ ค่ะ เอา 60 บาทคืน
มันก็ มันว่ามันบ่พอ บ่พอพ่อใหญ่ก็มีเท่านี้แหล้วพ่อใหญ่มีเท่านี้ก็สิบ่แบ่งพ่อใหญ่บ่ พ่อใหญ่มี60บาทนี่นะ
ค่ะ
เอา60บาทมาคืนแบ่งกันอีก ผู้ละ ข้อยให้เจ้า40บาทพออยู่ดอกข้อยก็สิ ซื้อกับข้าวกับน้ำกินซื้อหยังกินไปทางหน้านี่ล่ะว่า
อืม ค่ะ โอ้ กลายเป็นวัยรุ่นนั่นได้น้อยกว่าเก่าติเนาะ
วัยรุ่นนี่น้อยกว่าเก่าเงินก็หลายอยู่หั่นบ่ให้มันนะ
โอ้ อื ม ค่ะ วัยรุ่นนี่จักคนคุณลุง
วัยรุ่นมาก็4-5คนนี่ล่ะ
โอ้ 4-5 คน แต่ว่าในความฝันนั่นเงินนั่นมีหลายกว่าหั้นอยู่แต่ว่า บ่อยากให้เนาะ
มีหลายอยู่หั่นบ่ให้มัน
อื
ให้มันเห็นหลายมันก็สิเอาหลายนะ
ม แล้วก็คันบ่ให้ก็ย้านเขาตีเขาฆ่าเอาเงินจั่งซี้เนาะคุณลุงเนาะ
บ่ให้ก็ย้านเขาตีแหล้วแนวเฒ่าแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ตีก็สู้มันบ่ไหวแล้วแนวผู้เฒ่ากับผู้หนุ่มเนาะ
มา ค่ะ เอาคืน60 บาท เอาให้ไป40
เออ
กลายเป็นวัยรุ่นได้น้อยกว่าเก่าอีกบาดนี้
วัยรุ่นนี่น้อยกว่าเก่า
โอ๊ย คุณตานี่ โอ้ หัวดีแรงคุณตานี่ โอ้ บาดนี้ไปจั่งใดต่อคุณตา
มันก็ได้หูเมียซ้ำ
อืม รู้เมื่อเลย
ฝันบ่ยาวฝันสั้น
ค่ะ คันเป็นเลขสามตัวนี่ให้ตัวใดคุณตา
หัว <coughs> เบิ่งเด้อ60บาท เนาะ
ค่ะ
ที่แรกให้มัน60บาทเนาะ
ค่ะ
บัดเอาคืนมา มันก็สิเหลืออยู่40 40ให้มันเป็น40มันก็ต้องเป็น40บาท บาดนี้ มันก็ต้อง640ไปซั่นตั่ว
อืม เลขสามตัวก็640วนเอาเนาะคุณตาเนาะ
วนเอา
ตัดหน้าตัดหลังเอา640 604จั่งซี้ก็แล้วแต่ FC มักเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ฝันมื้อใดนี่คุณตา
ฝันเมื่อคืนนี่นะ
โอ้ ค่ะ ฝันเมื่อคืนว่าซั่น ก็จกเงินให้ไปวัยรุ่นกลายเป็นได้น้อยกว่าเก่าอีกบาดนี้ จากให้60บ่พอใจสิเอา200-300ว่าซั่น ได้40 บาทซ้ำเนาะ
เออ
อืม แล้วก็ฝันส่ำนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อืม ค่ะ
เด็กน้อยมันไปจังไดบัดนี้มันได้เงินแล้ว
มันได้เงินมันก็ไปจะไปซื้อเหล้ากินนี่ซื้อหยังก็บ่จักนำมันแหล้ว มันว่าน้ำมันรถมันเบิดเนาะ
ฮู้จักเด็กน้อยบ่ม่วนมาขอเงิน
บ่ รู้จัก บ่รู้จักเขาดอก
บ่เคยเห็นหน้า
บ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย เด็กน้อยกำลังว่องนี่ล่ะจิต บาง 20กว่าปีนี่ล่ะ
อืม 20 กว่าปี
มันมาขอเงินนี่ มันมาขอม่วนบ่หรือมันมาขู่เอาคือจั่งใดเนี่ย
มันก็เว้าม่วนๆอยู่มันบ่ก็บ่ถึงว่าขู่ก็เฮาก็คือย้านตั่วเนาะเด็กน้อยเนาะ
อืม
จักมันเป็นคนแนวใดมาเฮาก็บ่รู้จักใจเขา
ว่าพกเงินหลายก็เลยย้านเขาไว้
เออ
ก็ใครอยู่เด็กน้อยมันก็เว้าง่ายเนาะให้เท่าใดมันก็เอา
ค่ะ
ในใจนั่นย้านแฮงบ่
ย้านอยู่ก็ย้านอยู่แต่เขาเป็นวัยรุ่น บัดเทื่อมันกินเหล้ากินยามามันก็ เฮาก็ จักสิว่าแนวใดเนาะฟ้าวหนีจากมันตั่ว
ฟ้าวหนีให้มัน
อืม
เออฟ้าวหนีให้มัน
หวิด ให้เงินเขาแล้วก็ไปเลยบ่
ไปไผไปมันเลยแหละ
บ่ได้แนมเลย
ว่า
ว่ามันสิไปจั่งใดมาจั่งใด
บ่ได้แนมเลย
มันบ่ทันได้หนีแล้วพ่อใหญ่ย่างหนีก่อนบ่
ไปก่อนมันแหละ
จกเงินให้แล้วพ่อใหญ่ก็ไปก่อนเขาย้านเขาแฮงเนาะ
อืม ค่ะ
เรื่องราวความฝันของ คุณตานี่มีเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่
แม่นเมียก่อนเลยหนีแล้วก็เมียเลย
ค่ะก็ ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขแก่ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
มาสรุปตัวเลขของพ่อทองล่าเนาะค่ะ เลขของพ่อทองล่าเพิ่นก็มัก640ค่ะ60 40ค่ะ เลขของพ่อทองล่าเนาะค่ะ วันที่1 ธันวาคมพ.ศ. 2566อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำเด้อค่ะ ป้าบนคนอีสานขอ ฝากช่อง ไผยังบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ป้าบนคนอีสานนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับตัวเลขของพ่อทองล่าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ